ทักทายพี่น้องตอนสายๆ นะครับเนาะ กับบ่าวสาเกตละ บรรยากาศช่วงสายๆ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ นี่แหละครับ หนังมาฉายอยู่บ้านของผมนะครับเนาะ พอดีผมมาโทมเพิ่นกำลังกางจอหนังอยู่นะครับเนาะ มาย้อนวันวานนำกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหนังล้อมผ้านำกันเนาะครับเนาะ พอดีผมก็มาโทมเพิ่นกำลังกางแปลงนะครับเนาะ หาเบิ่งยากเด้ครับพี่น้อง หนังล้อมผ้า ตะกี้หลายเลยเนาะครับพี่น้อง ตะกี้ แต่ 20 ปีขึ้นหลังเนาะครับเนาะ หนังบริการหนังต่างๆ จะหลาย ซุมื้อแทบจะบ่มีเด้พี่น้อง แทบจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็มาเบิ่งหนังนำกันแหละครับ ถือสาดมาปูสาดเบิ่งหนังนะครับเนาะ มาย้อนวันวานบรรยากาศเก่าๆ พาครอบครัวพาบุตรหลานมาเบิ่งหนังกลางแปลงนะครับเนาะ ที่จริงเป็นก็หนังล้อมผ้านะครับ แต่ว่าพอดีเพิ่นทันได้ล้อมผ้านะครับเนาะ มาปูสาดเบิ่งหนังนำกันครับมื้อแลง พอดีก็เข้ามาในหมู่บ้านก็มาโทมพอดีนะครับเนาะ มาย้อนวันวานนำกันครับพี่น้อง สงสัยเพิ่นจะมีสองเรื่องหรือเรื่องหนึ่งเนี่ยครับ บ่รู้ว่าราคาบัตรเท่าใดเนาะครับเนาะ บรรยากาศช่วงสายๆ ครับพี่น้อง มาย้อนวันวานเบิ่งหนังกลางแปลงนำกันเด้อครับ อยู่วัดชลทานอุดม กับวัดบ้านหมู่ผมนี่แหละครับ พาบุตรหลานมาเบิ่งหนังเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันศุกร์ มื้ออื่นก็วันเสาร์ ได้หยุดโรงเรียน หยุดการทำงานนะครับเนาะ วันหยุด มาเบิ่งหนังกลางแปลงมื้อแลงแหละครับ มื้ออื่นก็ได้หยุดงานเนาะครับเนาะ มาย้อนวันวานนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยากเด้ครับ หนังกลางแปลง